โอ้ เห็นถังไม้ที่มีความสูงราว หนึ่งจุดสี่ เมตรนี่ไหม มันไม่มีอะไรผิดปกติหรอก ยกเว้นเรื่องจริงที่ว่ามันลอยผลุบโผล่อยู่ในกระแสน้ำที่วุ่นวายของน้ำตกไนแองการา และหลังจากนั้นไม่นานนัก ถังก็ได้พุ่งเลยขอบน้ำตกและร่วงตกลงไปยังด้านล่างของน้ำตกที่ลึกลงไปมากกว่า ห้าสิบสอง เมตร แต่สิ่งที่คุณไม่เห็นก็คือ ด้านในถังนั้นมีคนอยู่คนหนึ่งด้วยล่ะ แอนนี่ เอสซัน เทเลอร์เกิดในครอบครัวที่มีเด็ก แปด คน พ่อของเธอเป็นเจ้าของโรงผลิตแป้งซึ่งเขาเสียชีวิตตอนเธออายุ สิบสอง ปี แต่เขาก็ได้ทิ้งเงินมากพอให้ครอบครัวได้มีชีวิตอย่างสุขสบาย ดังนั้นเมื่อแอนนี่ตัดสินใจทำอาชีพครูในโรงเรียน มันจึงไม่มีอะไรมาหยุดเธอไม่ให้ทำได้ เธอถึงขนาดได้ปริญญาเกียรตินิยมหลังจบหลักสูตรการฝึกอบรมระยะยาว สี่ ปี ขณะที่เรียนอยู่เธอก็ได้พบกับสามีในอนาคตของตัวเอง แต่น่าเสียดายที่ชีวิตคู่ของพวกเขาไปได้ไม่สวยนัก และน่าเศร้าที่แอนนี่จะต้องกลายมาเป็นแม่ม่ายแทน เธอใช้เวลาหลายสิบปีไปกับงานสอนทุกประเภทและย้ายไปตามที่ต่างๆ เมื่อหลายปีผ่านไป เธอก็ตัดสินใจอาศัยที่เบย์ซิตี้มิชิแกน เธออยากเป็นครูสอนเต้นแต่ไม่มีโรงเรียนสอนเต้นในเมืองเลย แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะเทเลอร์ก็เปิดโรงเรียนเป็นของตัวเองไงล่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย เธอย้ายไปเมืองซูเซนมารีเพื่อสอนดนตรี หลังจากนั้นเธอเดินทางไปที่ซานแอนโตนิโอ เท็กซัส และไปยังเม็กซิโกซิตี้เพื่อพยายามหางาน เมื่อความพยายามนี้ล้มเหลว เธอจึงกลับไปยังเบย์ซิตี้ แม้ว่าการเดินทางทั้งหมดจะน่าตื่นเต้น แต่พวกมันก็ทำให้เธอแทบจะไม่เหลือเงินและทรัพย์สินส่วนตัวเลย เธอจำเป็นต้องหาวิธีหนุนบัญชีธนาคารของตัวเองสำหรับตอนที่เธอไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไปแล้ว มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังอ่านหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับคนบ้าระห่ำที่ฝ่าฟันสายน้ำอันตรายที่ด้านล่างของน้ำตกไนแองการาได้ เธอจึงเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมา เธอนึกในใจ ทำไมฉันไม่ทำให้ดีกว่านี้และกระโดดลงมาจากไนแองการาจริงๆเลยล่ะ ถ้าฉันรอดฉันต้องโด่งดังแน่ๆ ความจริงแล้วแอนนี่ไม่คิดด้วยซ้ำว่าตัวเองจะไม่รอดจากการผจญภัยนี้ เธอเป็นคนที่มุ่งมั่นและร่าเริงอย่างมาก นั่นจึงเป็นเหตุผลให้เธอเริ่มต้นจัดแจงวางแผนอย่างจริงจังทันที แต่แอนนี่ก็ไม่ได้ใสซื่อจนเชื่อว่าตัวเองจะรอดจากน้ำตกได้โดยไม่มีการป้องกันอะไรเลย นั่นทำให้แอนนี่เลือกที่จะใช้ถังดองที่สั่งทำเป็นพิเศษ เธอทำการออกแบบถังนี้ด้วยตัวเอง อย่างแรก เธอร่างต้นแบบและสร้างต้นแบบจากกระดาษแข็ง จากนั้นเธอเลือกแผ่นไม้ทีละแผ่นด้วยมือของตัวเองเพื่อนำมาใช้ทำถัง บริษัทท้องถิ่นที่ผลิตถังเครื่องดื่มนั้นใช้ไม้นี้ในการสร้างถังขึ้นมา มันเป็นถังที่ไม่สมดุลซึ่งมีความสูงเมตรครึ่งและกว้างราวหนึ่งเมตร โดยมันทำมาจากไม้โอ๊กขาวและมีน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม มันถูกยึดด้วยห่วงโลหะกว้างๆสิบห่วง ภายในถังมีสายรัดหนังเพื่อป้องกันไม่ให้แอนนี่กระเด้งไปมาและมีฟูกเพื่อป้องกันการกระแทก ที่ก้นถังมีบล็อกโลหะขนาดใหญ่หนักสองร้อยปอนด์วางอยู่ ซึ่งมันทำหน้าที่เป็นตัวถ่วงสมดุลทำให้ถังรักษาสภาพตำแหน่งตั้งตรงได้ ไม่นานนักทุกอย่างก็พร้อมสำหรับการโชว์ แอนนี่ตัดสินใจแสดงในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ซึ่งเป็นวันเกิดอายุ หกสิบสาม ปีของเธอ น่าแปลกที่เธอบอกนักข่าวว่าอายุ สี่สิบ กว่าๆ ผู้คนที่คาดว่าจะช่วยเทเลอร์ในการกระโดดครั้งนี้ก็ต่างสงสัยในตัวเธอ เพราะแม้แต่ในวันจริง การแสดงก็ถูกเลื่อนออกไปหลายครั้ง นั่นทำให้เหล่าผู้ช่วยกลัวว่าหากมีอะไรผิดพลาด พวกเขาจะถูกตำหนิได้ แต่ในที่สุดเวลาประมาณ สี่โมง ถังก็ถูกบรรทุกลงในเรือพายและแอนนี่ก็ปีนเข้าไปด้านใน เธอกอดหมอนนำโชครูปหัวใจเอาไว้ เหล่าผู้ช่วยทำการขันฝาปิดและสูบอากาศบริสุทธิ์เข้าไปซึ่งมีปริมาณพอสำหรับให้เธอหายใจอยู่ได้หนึ่งชั่วโมง ซึ่งจริงๆแล้วกระบวนการทั้งหมดควรใช้เวลาน้อยกว่านั้นมาก แค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ในที่สุดรูที่ใช้สำหรับระบายอากาศก็ถูกปิดไว้ และผู้หญิงที่กล้าหาญคนนี้ก็ลอยไปพร้อมกับความเสี่ยง พร้อมกับผู้ชมเหตุการณ์หลายพันคนที่กำลังจับตามองการแสดงนี้อยู่ ถังที่มีแอนนี่อยู่ข้างในถูกลากจากแม่น้ำไนแองการาลึกลงไปทางฝั่งของแคนาดาและมุ่งหน้าไปยังน้ำตกเกือกม้าซึ่งเป็นหนึ่งในสองน้ำตกย่อยที่ก่อตัวเป็นน้ำตกไนแองการาใกล้กับเกาะโกดนั้น ถังก็ถูกลอยอย่างไม่มีจุดหมายมุ่งหน้าไปยังขอบน้ำตกอันเชี่ยวกราก แล้วแอนนี่มีความกังวลบ้างไหม เอ่อ ต้องบอกว่ายิ่งกว่ากังวลเลยล่ะ หัวใจของเธอเต้นแรงในอก เธอหายใจเร็ว เร็วมากๆด้วย มือและเท้าของเธอเย็นเฉียบ ฝ่ามือก็เหงื่อออก มันรู้สึกราวกับว่าในถังไม้มีอากาศไม่เพียงพอ แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังมุ่งมั่นที่จะกล้าหาญต่อไป ทันใดนั้น ถังก็ถูกเร่งความเร็วขึ้น มันติดอยู่ในกระแสน้ำและพุ่งตรงไปยังขอบน้ำตก ผู้คนที่กำลังดูอยู่บริเวณฝั่งมองไม่เห็นเธอแล้ว ถังได้หายไปในหมอกที่ห้อมล้อมบริเวณน้ำวน ภายในถังที่เปราะบางนั้น แอนนี่กำลังฟังเสียงอึกทึกของน้ำตกอยู่ เสียงมันดังขึ้นและดังขึ้นเรื่อยๆ ช่วงเวลาแปลกๆได้สงบลงตอนที่เธอไปถึงสุดขอบน้ำตก จากนั้น ถังก็ตกลงมาจากที่สูงซึ่งมีความสูงมากกว่าประตูชัยในปารีสเสียอีก การตกนั้นสั้นกว่าที่แอนนี่คาดการไว้ ไม่กี่วินาทีต่อมา ถังของเธอได้กระแทกไปกับผิวน้ำและจมลงใต้น้ำ ถังหมุนอย่างรุนแรงและเหวี่ยงไปมาเหมือนกิ่งไม้ ไม่นานนัก ถังก็ลอยสูงขึ้นเหนือผิวน้ำอีกครั้ง แม้ตัวถังจะไม่เสียหายแต่น้ำก็เริ่มซึมเข้ามา หลังจากลอยตามกระแสน้ำไปได้สักพัก ถังก็หยุดอยู่ตรงหินในแม่น้ำ ทันใดนั้น เหล่าผู้ช่วยของแอนนี่ก็มาถึงตรงนี้ กลุ่มผู้ชายที่ดูเป็นกังวลเปิดฝาถังออก แอนนี่ที่ตอนนี้เมาเรือและมีรอยฟกช้ำกำลังกำหมอนที่เปียกชุ่มพร้อมกับมองมายังพวกเขา หนึ่งในทีมช่วยเหลือตกใจมากที่เธอยังมีชีวิตอยู่ จึงตะโกนประกาศข่าวนี้ให้ผู้คนรู้ผ่านโทรโข่ง The Mist of the Mist เรือพาทัวร์ที่ขับมาใกล้ๆได้เปิดแตรเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จของแอนนี่ ต่อมาเธอได้บอกให้ฟังว่าตัวเองสติหลุดไปแค่หนึ่งครั้งตอนที่ตกจากน้ำตก แต่ช่วงเวลาอื่นๆ เธอกลับตื่นตัวและรู้สึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับถังไม้ แอนนี่กลายเป็นคนมีชื่อเสียงดังที่เธอตามหาเสมอมา เธอถูกตั้งชื่อให้ว่าเทพีแห่งน้ำและได้รับสถานะคนดังเกือบจะทันทีหลังผ่านการผจญภัยครั้งนี้ ผู้คนถึงขนาดเขียนบทกวีเกี่ยวกับเธอเลยล่ะ น่าเศร้าที่เธอไม่สามารถหาเงินได้มากเท่าที่หวังไว้ และชื่อเสียงของเธอก็หายวับไป แอนนี่ได้เขียนเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้และตั้งใจว่าจะขายหนังสือเล่มนี้ใกล้ๆกับน้ำตกไนแองการา แต่ผู้จัดการของเธอกลับหายตัวไปพร้อมขโมยถังไม้ไปด้วย แอนนี่จึงใช้เงินเก็บทั้งหมดจ้างนักสืบเอกชนเพื่อตามหาถังไม้คืน เธอวางแผนจะใช้มันเป็นของตกแต่งตอนเธอพูดหน้าสาธารณชน ในเวลาต่อมาถังไม้ถูกพบในชิคาโก แต่ก่อนที่แอนนี่จะได้มันคืน ถังไม้ก็หายไปอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้เห็นมัน สิ่งเดียวที่แอนนี่ทำได้คือการโพสท่าถ่ายรูปตรงที่ขายของที่ระลึกของเธอ อีกทั้งเธอก็พยายามเขียนนิยายและพยายามรื้อฟื้นเหตุการณ์ที่น้ำตกผ่านการสร้างหนัง ซึ่งก็ไม่มีหนังออกมาเสียที ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ผู้หญิงคนนี้ถึงกับอ้างว่าตัวเองสามารถทำการแสดงที่น้ำตกได้อีกครั้ง แต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลย หลายปีผ่านไป แอนนี่รู้สึกมึนงงมาก เนื่องจากทางการของแคนาดาและนิวยอร์กได้ออกกฎหมายพิเศษใหม่เพื่อมีไว้ป้องกันไม่ให้พวกที่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆทำตามสิ่งที่ครูคนนี้ได้ทำ ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยหยุดให้คนทำตามแถมยังต้องจ่ายค่าปรับมากมายอีกด้วย แต่ผมกล้าบอกได้เลยว่ามันต้องสนุกกว่าการเล่นลิงไต่ถังแน่ๆ